ไปยัง เดี๋ยวครับสวัสดีครับผม185ครับวันนี้กลับมาอีกครั้ง วันนี้มา service ไอ้ Panamera ครับ 4E Hybrid อันนี้ก็ใหม่ๆก็มีต้อง 7-8 ล้านอ่ะ นี่ service ยางฝาวาล์วครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องก็ใช้โมตุนครับอันนี้
อืม
มา service ทั่วไปครับแล้วเราเช็คเจอว่ามันรั่วซึมครับ
อ่า ครับ
ถ่ายข้างล่างอ่ะรั่วแบบแรงมากเดี๋ยวรถขึ้นแล้วเอาให้ดูครับแต่เบื้องต้นก็เปลี่ยนยางฝาวาล์วข้างบนก่อนต้องเป็นแบบสับแบบเฉพาะวะมันจะได้ดูไฮโซว่ะอัดดีวะอัดดีวะ หรือว่าก่อนยาง ไม่รู้ว่ายางฝาวาล์วแหละ
อืม
ก็ไม่ยากครับตัวนี้ก็มีอะไรเลย อันนี้พิเศษตรงที่ว่ามันเป็นพานาเมล่าครับเป็นรถที่ไม่ค่อยได้เข้ามาในร้าน185ครับแต่ก็รับจบให้ครับ เดี๋ยว ไปดูกันได้เลยนะครับว่าทำอะไรบ้าง นี่ช่างหมานมือหนึ่งเลยครับเรื่องเครื่องยนต์เรื่องช่วงล่างครับ สงสัยปัญหาอะไรโทรเข้ามาได้เลยครับว่ามีเสียงหรือว่าใช้งานไม่ดีครับโทรหาช่างหมานได้เลยครับ นี่อะไรที่เราจะเปลี่ยนวันนี้นะครับมีเนี่ยยางฝาวาล์วครับคู่นึง ซ้ายขวาเพราะเครื่องเป็นสูบวีครับ3 ลิตร 3.0 ลิตรไฮบริดโอ้โหอย่างแรงครับคันนี้ แล้วก็มันเครื่องกับแหวนของแมนฟิลเตอร์ครับ นี่ครับ กรองอากาศเครื่องครับอยู่อย่างนี้ ทำเซียนเหมือนทำบ่อย อย่างยาวครับ แล้วก็ดูได้เลยครับ แล้วเอาลิฟต์เอารถขึ้นแล้ว อันนี้ ถ่ายน้ำมันทิ้งก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเปิดอ่างน้ำมันเครื่องมาดูครับว่า วางกาวใหม่ ทำความสะอาดอ่างแล้วก็วางกาวลงไปใหม่ครับอันนี้แต่ที่ทำอ่ะคือทำตรงนี้ทำอ่างก่อนเพราะว่าไอ้ยางฝาวาล์วข้างบนอ่ะมันรั่วมาข้างหลัง ดูจากรอย พวกนี้ที่มันเลื้อมหลังบนก็คือแก้จากข้างบนลงมาข้างล่างก่อน ไอ้อ่างเครื่องอ่ะรั่วแน่ๆแล้ว เพราะว่าตัวมันเองเปล่าๆก็คือรั่วเลย ก็ประมาณนี้เดี๋ยว ให้มือหนึ่งเปิดอ่างน้ำมันเครื่องออกมา ถุงมือป่ะใส่ถุงมือป่ะ น้ำมันที่เราเลือกใช้ในครั้งนี้ก็ H-Tech ครับ ร้อยพัดน้ำมันสังเคราะห์ 100% ของทางโมตุน ตรงรุ่นเลยรถใช้ได้กับ รถบ้านและรถพอแม้สูงพวกนี้ครับใช้ได้ดีครับ ฟังเสียงของเสียง ไม่ออกเลยวะไม่ดังเลย จบแล้วจบแล้ว จัดไปครับ
มาทาน
ฮะเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วเรียบร้อยครับ รถอะไรวะเนี่ยรุ่นอะไรวะเนี่ย Panamera S Hybrid ครับทำเสร็จแล้ว ฝากติดตามร้านด้วยครับ185 Service ครับ ก็พี่ๆท่านไหนที่ใช้รุ่นนี้อยู่ เอามาแก้ไขได้หรือจะมา service เบื้องต้นก็ได้ครับ ปกติที่ร้านทำแต่รถบ้าน service แก้ไขให้ใช้ได้ใช้งานได้เหมือน standard ฝากร้านเลยครับ ร้านตั้งอยู่พุทธมณฑลสาย 3ครับ เปิด8โมงปิด6โมงเย็นนะครับ
เปิดทุกวันมาก
เปิดทุกวันเปิดทุกวันพี่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลย แข็งแรงช่างแข็งแรงครับ ผ่านมาทุก season แล้วไม่รู้ season นี้จะรอดด้วยเนี่ย <laughs> ก็ขอให้ลูกค้าสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีปีใหม่ครับ คลิปแรกของปี เฮงๆรวยๆทุกคนครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ